เรื่องที่โอกำลังจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ยังอยู่ในสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยบ้างหรือเปล่าคะว่าทำไมสหรัฐอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่2ในตอนนั้นเนี่ยเขาถึงมีบทบาทมากต่อสงครามครั้งนั้น วันนี้เนี่ยโอจะนำทุกสิ่งทุกอย่างมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเขาถึงเข้ามาเอี่ยวในสงครามโลกครั้งที่2ในครั้งนั้นได้ เพราะฉะนั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้นในปี 1939 เนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาพยายามที่จะปฏิเสธสงครามมาโดยตลอดค่ะจนกระทั่งเขาโดนกระทำค่ะในปี 1941 เนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาเลยเข้ามาร่วมในสงครามแบบเต็มตัวค่ะคือไม่ใช่ว่าสงครามเกิดขึ้นมาแล้วสหรัฐเขาเอาด้วยนะอันนี้ไม่ใช่เพราะว่าสหรัฐในตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะหนีสงครามอยู่ตลอดเวลาค่ะคือไม่เข้าร่วมสงครามนั่นเองซึ่งประเทศในตอนนั้นเนี่ยที่เขาเข้าร่วมสงครามก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยอย่างที่เรารู้ค่ะญี่ปุ่นเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศใหญ่ๆที่เป็นประเทศมหาอำนาจเลยคือสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษทำไมสหรัฐอเมริกาอยู่ๆถึงเข้าไปร่วมในสงครามโลกครั้งที่2ได้จุดเริ่มต้นของเขาเริ่มต้นที่ตรงนี้ค่ะในเช้าของวันที่7ธันวาคมปี 1941 เนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาถูกโจมตีท่าเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ค่ะเพิร์ลฮาร์เบอร์เนี่ยตั้งอยู่ในดินแดนฮาวายค่ะและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่รู้จักว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์คืออะไรเนี่ยให้เพื่อนๆนึกถึงท่าเรือรบค่ะคือท่าเรือที่สำหรับจอดเรือรบขนาดใหญ่นั่นเองหรือว่าทหารเรือนั่นแหละพูดง่ายๆแบบนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาโดนโจมตีที่ท่าเรือนี้ในตอนรุ่งเช้าเลยค่ะ 7:48 น.เนี่ยท่าเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์โดนกองทัพญี่ปุ่นเข้ามาถล่มเรียกว่าเละเทะมากๆในตอนนั้นกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ส่งเครื่องบินติดระเบิดค่ะ353 ลำมาถล่มที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกามีทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดเครื่องบินทุกชนิดค่ะที่เขาสามารถที่จะถล่มที่นี่ได้คือเขาส่งมาหมดเลยเรียกได้ว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์ในตอนนั้นเนี่ยเละมากๆค่ะคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาโดนโจมตีช่วงเช้าค่ะไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้ระวังนั่นเองมีทหารที่บาดเจ็บแล้วก็ล้มตายเนี่ยเยอะมากๆซึ่งเหตุผลนี้แหละมันทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาต้องเข้ามามีส่วนร่วมในสงครามโลกครั้งที่2ค่ะในวันที่8วันถัดมาหลังจากที่เขาโดนถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ไปเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยเขาประกาศสงครามกับประเทศญี่ปุ่นค่ะคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาออกมาประกาศสงครามเป็นศัตรูกับประเทศญี่ปุ่นเมื่อเป็นศัตรูกับประเทศญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะต้องเป็นศัตรูกับเยอรมนีแล้วก็อิตาลีด้วยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ประกาศสงครามเป็นศัตรูกับเยอรมนีแล้วก็อิตาลีเหมือนกันซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเยอรมันเขาก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะพอรู้ว่าสหรัฐอเมริกาเขาประกาศสงครามกับญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ย เยอรมนีเขาก็ประกาศสงครามเป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมว่า2ประเทศนี้ญี่ปุ่นกับเยอรมนีเนี่ยเขาเป็นสัมพันธไมตรีกันในสงครามโลกครั้งที่2ในตอนนั้น สาเหตุที่เขาโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์เนี่ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะป้องกันกองกำลังของสหรัฐอเมริกาค่ะไม่ให้เข้ามาแทรกแซงในกองกำลังของทหารญี่ปุ่น เพราะว่าอย่างที่โอบอกตลอดเลยว่าในตอนนั้นเนี่ย กองทัพของญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการที่จะครองพื้นที่ของทวีปเอเชียแล้วก็แปซิฟิก เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเขาจะต้องตัดกำลังสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลร้ายแรงมากที่ทำให้ญี่ปุ่นเขายอมจำนนต่อสงคราม และอีกหนึ่งสาเหตุเนี่ยที่ทำให้กองทัพญี่ปุ่นเขาเข้ามาโจมตีสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากสงครามจีนญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าสงครามจีนญี่ปุ่นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประเทศจีนเขาพยายามที่จะต้านกองทัพญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าต้านไม่ไหวเขาก็เลยจะต้องเสียดินแดนบางส่วนเนี่ยไปให้กับญี่ปุ่นในตอนนั้น ในความหวังของประเทศจีนในตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเสียดินแดนบางส่วนไปให้กับกองทัพญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขาเล็งเห็นค่ะว่าสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือเขาได้ เขาเลยไปขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาค่ะแต่ว่าสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นนะที่เขายังไม่ได้เข้ามายุ่งกับสงครามเนี่ยคือเขาปฏิเสธสงครามมาโดยตลอด แต่เขาก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือประเทศจีนค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการยกเลิกการส่งออกให้กับประเทศญี่ปุ่นค่ะ อย่างเช่นน้ำมัน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยน้ำมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับกองทัพพอสหรัฐอเมริกาเขาไม่ส่งน้ำมันให้แล้วเนี่ยกองทัพญี่ปุ่นจะต้องหยุดชะงักค่ะ เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปบุกยึดหรือว่าเข้าไปรุกรานจีนได้ต่อ เพราะว่าไม่มีน้ำมันให้ไปแล้ว หลังจากนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ส่งคนของเขาค่ะไปเจรจากับสหรัฐอเมริกาขอให้ส่งน้ำมันให้เขาแบบเดิมได้ไหม แต่สหรัฐเนี่ยเขายื่นคำขาดมากับประเทศญี่ปุ่นค่ะว่า ให้ญี่ปุ่นเนี่ยยุติการรุกรานประเทศจีนแล้วก็ให้ญี่ปุ่นเนี่ยถอนกองกำลังทหารเนี่ยออกไปซะ แน่นอนว่าสิ่งนี้แหละค่ะทำให้ประเทศญี่ปุ่นเขาไม่พอใจสหรัฐอเมริกาค่ะ ญี่ปุ่นเขาเลยโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกาในฮาวายนั่นเอง ซึ่งการทำของเขาเนี่ยเป็นการทำแบบลับๆนะ ซึ่งสาเหตุทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันเลยดึงให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเข้ามาร่วมในสงครามโลกครั้งที่2แบบจริงจังเลยค่ะ จนกระทั่งจบสงครามไปเลย ซึ่งแน่นอนว่าเรารู้อยู่ว่าในตอนท้ายเนี่ยญี่ปุ่นเขาแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกานั่นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าญี่ปุ่นไม่โจมตีสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาก็อาจจะไม่เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่2ก็ได้ เพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขาพยายามที่จะปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงสงครามมาโดยตลอดค่ะ และนี่ก็เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไมอเมริกาเขาถึงจะต้องเข้ามาเอี่ยวในสงครามโลกครั้งที่2ด้วย เพราะว่าเขาโดนกระทำก่อนนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาพรวดพราดเข้ามาสงครามโลกครั้งที่2เลยไม่ใช่นะ เขาโดนถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ก่อนค่ะ เขาเลยมีส่วนร่วมในสงครามโลกครั้งที่2ที่มันเกิดขึ้น และคลิปนี้ค่ะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่2นะคะ เป็นเนื้อหาที่อธิบายว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเขาถึงจะต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวในสงครามโลกครั้งที่2ด้วย แล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยโอจะทำอะไรฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องโอไว้ด้วยนะ ยังไงเนี่ยวันนี้โอจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามโอด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย